วูมุนนั้นมั่นใจว่าเขาจะต้องเอาชนะและเอาเงินไปจ่ายค่ายาของแม่และเอาภาพวาดขึ้นมาให้ได้ นักดาบอันดับหนึ่งของคุณลุนจีวอนมายอง แม้ว่าจินวอนมายองนั้นจะไม่สามารถเป็นหนึ่งในนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ได้นั้นตัวเขาก็ถูกเล่าขานกันมาว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งพอๆกันและพวกเขาก็ยังเป็นที่รู้จักกันในฐานะหนึ่งในปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วย คนที่สามารถจะมองเห็นความจริงได้คือบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งคุณลุนซึ่งนั่นก็คือจีวอนมะยอง หวังว่าท่านน่ะจะไม่เสียใจในภายหลังนะหากว่าข้าสามารถจะแตะตัวท่านได้ท่านจะต้องให้ทุกอย่างตามที่สัญญาเอาไว้ได้หรือเปล่า เสียใจงั้นหรือ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิเจ้าหนู <laughs> ถ้าข้าชนะในครั้งนี้ ข้าจะได้ภาพวาดของข้าคืนและยังได้เงินค่ายาของท่านแม่อีกด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  นี่มันอะไรกันการเคลื่อนไหวของเด็กคนนี้ยังไม่เคยได้รับการฝึกฝนมาก่อนนี่นะ อี ก้าโอ้ย หน่อย เฮ้ย อย่า อย่าไอ้ เฮ้ยนี่ โอ้ยอ๋อ ได้ยังไง ท่านไม่ได้แตะตัวข้าเลยแม้แต่น้อยนี่ ครั้งนี้ข้าจับได้แน่แน่ ย้อย อ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ยกลิ้งกลิ้งงอยเอออ้อไง อ้าโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บอ่ะโอ้ย การคำรามก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุอย่างนั้นหรือ อืมแบบนี้คงจะไม่เข้าท่า หรือว่านี่ข้าทำให้เจ้ายอมแพ้ไปก่อนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ข้าจะไม่ยอมแพ้ยอมไม่ได้เด็ดขาดแม้ว่าเขาน่าจะรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้ตัวข้าก็เริ่มเห็นแล้วการเคลื่อนไหวของขาคู่นั้นการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับใบไม้ที่พลิ้วไหว ถ้าเหมือนกับใบไม้แล้วล่ะก็ ข้าได้เห็นมันเป็นล้านๆรอบแน่เย้ยไม่มีอะไรที่ตัวข้านั้นทำไม่ได้หรอกดูเหมือนจะเคลื่อนไหวแบบไร้ประโยชน์อีกแล้วสินะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อ้า โอ้ย ฮะนี่มันจะไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอแม้ว่าข้าน่ะจะโกรธที่เขาน่ะโจมตีใส่หูข้าก็เถอะแต่ว่านี่น่ะมันดูรุนแรงเกินไปสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้นะท่านอาจารย์ โอ้ยเออเออเออ ข้าเพิ่งจะใช้เทคนิคฝ่ามือมังกรทองคำใส่เขาหรือนี่ เด็กนี่มองการเคลื่อนไหวของข้าออกในระยะเวลาสั้นๆ เพราะงั้นข้าก็เลยใช้พลังที่มากกว่าที่คิดโดยที่ข้าไม่ได้ตั้งใจ เอ๊ะ แขนของข้ามันสั้นเกินไป ถ้าข้ามีดาบอยู่ในมือแล้วก็ข้าจะต้องแตะตัวเขาได้แน่ อี การเคลื่อนไหวของเขาน่ะยิ่งกว่าในภาพวาดซะอีกถ้าหากว่าข้าน่ะเอาแท่งไม้ไปแตะตัวเขาได้แล้วก็เฮ้ยข้าจะต้องแตะตัวเขาตอนนี้ให้ได้ หืมอะไรเนี่ย เฮ้ย พลังของข้าน่าจะสกัดจุดเขาไปแล้วนี่นะนี่เขาคลายการสกัดจุดของข้าได้ด้วยตัวเองหรือนี่ หรือว่า นี่เขาซ่อนพลังบางอย่างที่ข้านั้นไม่รู้อยู่ด้วย อ้า เป็นไปไม่ได้เจ้าเด็กคนนี้ เป็นมารหรือไงเนี่ย โอ้ย มันกำลังจะตัดผ่านข้าไป เฮ้ย เออ
อ้าโอ้ยอ้า
เออเออ
ฮะท่านปู่คะ
ข้าเพิ่งเห็นว่าเจ้าเด็กนี่ใช้สุดยอดเทคนิคของอมิตาพุทธะ
แล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะ ฮะ ไอ้ นี่มัน เจ็บเหลือเกินอ๋ออ๋อ
เออร่างกายของเขากำลังทรุดลงไปเรื่อยๆเพราะศิลปะการต่อสู้ยังไงหรือนี่
ฮะ ฮ่า มันเจ็บชะมัดเลย
ในสุดตัวข้าก็เข้าใจสักทีเด็กคนนี้ได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ผ่านทางภาพวาดโดยที่ไม่รู้ตัว
ฮ่า
แต่ว่าร่างกายของเขายังไม่ได้รับการฝึกฝนเลยไม่สามารถจะทนการโจมตีของข้าได้นี่ข้าทำอะไรลงไปกับเจ้าหนูนี่กันแน่นะเฮ้ย
ช่วยข้าด้วยอ่า
ร่างกายของเจ้าหนูนี่กำลังจะตาย ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะไม่สามารถรับการโจมตีได้และยังทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆด้วย นั่งในตำแหน่งดอกบัวเราเข้า โอ้ยยยยยย
เออ
โดอาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเจ้าต้องคอยคุ้มกันข้าให้เข้มงวดกว่าทุกครั้งที่เคยทำมาห้ามให้ใครมาแตะต้องตัวข้าหรือว่าเด็กคนนี้เด็ดขาดเข้าใจไหม
อ่ะอ่ะรับทราบข้าเข้าใจแล้วค่ะท่านปู่
เฮ้ย เจ้าหนูถ้าเจ้ายังอยากจะมีชีวิตจงฟังสิ่งที่ข้าจะพูดให้ดีๆตัวเจ้าน่ะห้ามเปิดปากของเจ้าเด็ดขาดแม้ว่าเจ้าจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม ชีวิตของเจ้าตอนนี้กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้วเจ้าหนู โอ้ย ไม่นะร่างกายของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ถ้าข้าส่งพลังทั้งหมดเข้าไปแล้วก็ข้าน่าจะสามารถช่วยชีวิตของเขาได้แต่ว่าเขาไม่สามารถจะใช้พลังศิลปะการต่อสู้ได้อีกแน่ ความอยากรู้อยากเห็นของข้าต้องทำให้เจ้าเป็นเช่นนี้ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยจริงๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะช่วยเจ้าให้ได้เลยเจ้าหนู ท่านแม่ ท่านพ่อ
เออ นั่นอะไรนะ เรากำลังเดินทางไปที่โกยองพยอง คนที่เกลียดท่านปู่น่ะจะต้องผ่านเส้นทางถนนเส้นนี้อย่างแน่นอนเลย จะเป็นยังไงกันนะถ้าเกิดว่าเราเจอคนพวกนั้นตอนนี้ ท่านปู่ ถ้าหากว่าเจอคนพวกนั้นข้าน่าจะหมดหนทางท่านน่ะเออรีบกลับไปเร็วๆสิเออ
เออดูสิพวกเราเจออะไรเนี่ยพวกเราน่ะตามพวกมันมาตลอดเส้นทางเลยนะเนี่ย
หาใครกันนะ
นี่จินวอนมายองแห่งคุณลุ้นเออในที่สุดช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยก็มาถึง
ช่วงเวลาแห่งการล้างแค้นยังไงล่ะ เออเออนี่พวกเจ้าความชั่วร้ายทั้งสี่ พวกมันตามพวกเรามาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ก็เหมือนกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเลยนะสิข้าไม่จะสู้กับพวกมันคนเดียวนะ ท่านปู่แล้วนี่ข้าน่ะควรจะทำยังไงดีกันล่ะเนี่ยสวยแล้วไง